สวัสดีเพื่อนๆฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทยเราถึงสรุปตารางคะแนนของทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองและไทยลีกสามรวมถึงฟุตบอลไทยวีเมนลีกประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานไปอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งกันก่อน เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาล เป็นเกมในคู่ Friday Night คู่เดียวของค่ำคืนที่ผ่านมา คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกา เป็นเกมในศึกโซนแดงหนีตาย ระหว่างทางด้านของพีทีประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับที่สุดท้ายของตารางเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตารางเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเริ่มมาเพียงแค่ สิบห้า นาที ประจวบขึ้นเกมมาทางฝั่งขวา จิรพันธ์ผาสุขขันธ์แทงบอลทะลุช่องมาให้กับพิรวัตรอัคธรรม เติมขึ้นมาเปิดให้กับเซโรซามงชงกลับมาให้กับกสิเดชเวทยาวงศ์วิ่งเข้ามาชาร์จจ่อๆเข้าประตูไป ส่งต่อพิฆาตขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมานาทีที่ ยี่สิบ พีทีประจวบขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาเดเลพาบอลขึ้นไปสุดเส้นก่อนเปิดเข้าในมาให้กับกสิเดชเวทยาวงศ์ตอกส้นส่งต่อให้กับชุติพลทองแท้สัดด้วยซ้ายนิ่มๆเข้าประตูไปส่งต่อพิฆาตออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนำห่างด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ต่อมาในทีที่ หกสิบเจ็ด เทโรขึ้นเกมบุกแต่โดนทางฝั่งของพีทีประจวบนั้นตัดได้ก่อนจะโยนบอลยาวโต้กลับเร็วมาให้กับทางด้านของเดเลพลิกบอลได้แล้วก่อนที่จะโดนทางด้านของแม็กซ์ปีเตอร์คีเว่ดึงเสื้อล้มลงไปผู้ตัดสินให้ฟาวล์พร้อมกับให้ใบเหลืองก่อนที่ห้อง control room นั้นจะมีการทักท้วงในจังหวะนี้ให้ผู้ตัดสินไปดูจอ วี อาร์ ที่ข้างสนามพร้อมกับเปลี่ยนคำตัดสินในจังหวะนี้ยกเลิกใบเหลืองและให้ใบแดงกับแม็กซ์ปีเตอร์คีเว่ไปเทโรทีมเยือนเหลือตัวผู้เล่นสิบคนต่อมาเข้าสู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลังพีทีประจวบขึ้นเกมมาสหรัฐกัญญาโรจน์แทงบอลทะลุช่องมาให้กับจองอูกึนลากบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะโดนณัฐพัฒน์มากท้วมรวบล้มลงไปผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษโดยทันทีก่อนที่จะเป็นทางด้านของตัวของจองอูกึนเองที่ลุกขึ้นมาสังหารแต่ถูกทางด้านของณัฐพัฒน์มากท้วมเพื่อนเก่าของเขาปฏิเสธลูกนี้ปัดทิ้งออกไปได้ชวดยิงทีมเก่าไปแบบน่าเสียดายจบเกมพีทีประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของกสิเดชเวทยาวงศ์ฮีโร่ผู้ทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในแมตช์นี้กัน
ทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ในการพบกับทีมเก่าอย่างโปลิศเทโรรู้สึกยังไงบ้างครับในวันนี้
ครับก็ดีใจครับที่ทีมเก็บสามแต้มได้ครับ แต่ก็มีเกมที่เหลือที่เราต้องแบบเก็บชัยชนะอีกอีกหลายเกมครับ
ได้รับโอกาสจากโค้ชเตี้ยให้เป็นตัวจริงในนัดแรกและทำผลงานได้ดีเลย ก่อนหน้านี้โค้ชได้มีการเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ ก็ขอบคุณพี่เตี้ยครับที่ให้โอกาสก็ผมก็ทำงานหนักมาตลอดตั้งแต่หายบาดเจ็บ หนักครับ
การได้สามคะแนนในเกมนี้ทำให้ตามหลังทีมในกลุ่ม เหลือโซนตกชั้นแค่สองคะแนน ส่วนตัว เชื่อมั่นแค่ไหนครับว่าทีมจะรอดตกชั้น
ครับก็ นัดที่เหลือก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ให้ได้ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บให้ได้ทุกนัดครับประจวบต้องรอดครับ
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่สามารถทำผลงานออกมาได้ดีในช่วงเลกสองครับ
ก็ ทำงานหนักครับทำงานหนักมากก็ทุกคนช่วยกันด้วยครับในทีม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เรามาดูสถิติเกมคู่นี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นบริสเซโรทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยที่ ห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็เป็นทางฝั่งของเทโรที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบสาม ครั้งยิงตัวกรอบ สี่ ครั้ง ส่วนประจวบนะมีโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้งยิงตัวกรอบ เจ็ด ครั้ง แต่มุมในเกมนี้เป็นประจวบมีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ สี่ต่อ สาม ครั้ง การฟาวล์เป็นเทโรทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบแปดต่อ สิบสี่ ครั้ง ใบเหลืองเกมนี้ประจวบโดนใบเหลืองข้างเดียวที่ สาม ใบ แต่เทโรมีโดนใบแดงไปหนึ่งใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นเทโรที่ทำได้เหนือกว่าที่ สี่ร้อยสองต่อ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนของศึกรีโวไทยลีกประจำในคู่ Friday Night กัน จ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี สี่สิบห้า คะแนน อันดับที่สองเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มี สี่สิบ คะแนน อันดับที่สามแบงคอกยูไนเต็ดมี สามสิบเก้า คะแนน อันดับที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ห้าเป็นราชบุรี เอฟ ซี มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่หกเป็นลำพูนวอริเออร์มี ยี่สิบแปด คะแนน มาที่โซนท้ายตารางกันบ้างโปลิศเทโร เอฟ ซี อยู่อันดับที่สิบสี่ ของตารางมี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สิบห้า เป็นทางด้านของพีทีประจวบ เอฟ ซี ที่ขยับขึ้นมามี สิบเก้า คะแนน และตราด เอฟ ซี ตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี สิบแปด คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเป็นจองอูกึนจากพีทีประจวบ เอฟ ซี และวิลเลียมลีราจากชลบุรี เอฟ ซี ทำไป สิบสาม ประตู อันดับที่สามเป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ด และสุริยะใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ทำไป สิบสอง ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ห้าอย่างทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ทำไป สิบเอ็ด ประตู และตามมาด้วยทางด้านของไฮเมดันโซเรสจากการท่าเรือ เอฟ ซี ริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี และเกียเม่ปิสโซลี่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไป สิบ ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่งเป็นเซเว่นลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ด และลอสทาเดลี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ทำไป แปด แอสซิสต์ ตามมาด้วยมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ด และธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป หก แอสซิสต์ ตามมาด้วยสารัชอยู่เย็นจาก บีจีปทุมยูไนเต็ด เวเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ด จอมบาโจและเนลสันบุริยาจากสุโขทัย เอฟ ซี ธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด เอฟ ซี เซลโรซาจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ประเมศอาวิไลจาก muangthongunited และสุริยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำไปคนละ ห้า แอสซิสต์เท่ากัน มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ หนึ่ง เป็นสุรักเทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป สิบ คลีนชีตอันดับที่ สอง ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป เก้า คลีนชีตอันดับที่ สาม เป็นสรานนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดและกำพลปฐมอาคกุลจากราชบุรี เอฟ ซี รวมถึงชัยชัยบุญพรมจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำไป หก คลีนชีต เรามากันที่ผลฟุตบอลไทยลีก สอง กันบ้าง นัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล คู่เดียวของคู่ Friday Night Kick Off เวลา สิบเก้านาฬิกา เป็นเกมระหว่างคอสซอมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ สิบหก ของตาราง เปิดบ้านพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สอง ของตาราง เกมนี้เริ่มมาเพียงแค่ สาม นาที โคราชทุ่มทางฝั่งขวา ก่อนที่จะทุ่มไกลให้กับมาเวงโรเรนเซน มงเช็ดไปให้กับอองคุงมัน มงจ่อๆเข้าไปส่งสวัสดแคทบุกมานำก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งต่อมาในทีที่ ห้าสิบเอ็ด คอสซอมขึ้นเกมมาทางฝั่งขวา มัตสึนากะไทกะ เปิดบอลมาให้กับวีรพัฒน์นินบุรพา โขกจ่อๆเข้าป่า ส่งทางฝั่งของสิงห์ในด่านตีเสมอได้สำเร็จ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในทีที่ เจ็ดสิบ โคราชตัดบอลได้จากทางฝั่งขวาก่อนทำชิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ ให้กับทางฝั่งของเกรคูล่า ยิงบอลด้วยขวาเข้าประตูไปแบบเฉียบขาด ส่งสวัสดแคทขึ้นนำอีกครั้ง หนึ่งประตูต่อสอง ต่อมาในทีที่ แปดสิบห้า สมเกียรติคุณมี จ่ายบอลมาทางฝั่งซ้ายให้กับธนินปอดแก้ว เปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษมาให้กับเดวิสัน เทคตัวขึ้นโหม่งเข้าประตูไปแบบสุดสวย ส่งโคราชหนีห่างเป็น หนึ่งประตูต่อสาม ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ จบเกม คอสซอมยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม เรามาสรุปตารางคะแนนของศึกบอลไทยลีกสองประจำคู่วันศุกร์กัน อันดับที่หนึ่งเป็นหนองบัวพิชย เอฟ ซี มี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่สองเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มี ห้าสิบเก้า คะแนนเท่ากับหนองบัว แต่ลุยเสียนั้นหนองบัวพิชยะดีกว่า อันดับที่สามนครศรียูไนเต็ดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สี่เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ตามด้วยเรือ เอฟ ซี อันดับที่ห้ามี สี่สิบหก คะแนน อันดับที่หกพัทยายูไนเต็ดมี สี่สิบสอง คะแนน ไล่ลงมาที่โซนท้ายตาราง คอสซอมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบหก มี สิบแปด คะแนน ตามด้วยเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อันดับที่ สิบเจ็ด มี สิบแปด คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียนั้นคอสซอมยูไนเต็ดดีกว่า อันดับสุดท้ายของตารางเป็นทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี มี สิบหก คะแนนมาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกสอง อันดับที่หนึ่งเป็นเดวิสันจากนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทำไป สิบเก้า ประตู อันดับที่สองเป็นเตียโกชูลาป้าจากระยอง เอฟ ซี ทำไป สิบห้า ประตู อันดับที่สามจาเดลคาปิสโนจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ทำไป สิบสี่ ประตู อันดับที่สี่เป็นทางด้านของจูเนียร์ปาติสตาจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี และเมเวนโรเลนเซนจากทางด้านของนครราชสีมา เอฟ ซี และกุสซาวินโยจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทำไป สิบสาม ประตูเท่ากัน มากันที่ผลฟุตบอลไทยวูแมนลีกเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา แข่งขันกันทั้งสองดิวิชั่น เริ่มจากไทยวูแมนลีกวันกันก่อน มีแข่งขันกันหนึ่งคู่ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต แพ้ บี จี ซี บัณฑิตเอเชีย หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนไทยวูแมนลีกสองก็มีแข่งขันกันหนึ่งคู่เช่นเดียวกัน ฟุตบอลหญิงศรีสะเกษชนะ แอล พี เอส เขลางยูไนเต็ด สามประตูต่อสอง และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง และไทยลีกสาม และฟุตบอลไทยวูแมนลีกประจำวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าผู้ใครอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ